สวัสดีเพื่อนคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวของ Bitcoin กันบ้างว่ามีข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายอย่างไร แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย เขาบอกว่า Bitcoin ตอนนี้ได้มาแตะแนวรับในเดือนกันยายนปี 2021 แล้วซึ่งระดับราคานี้เป็นฐานที่ผลักราคาของ Bitcoin ให้พุ่งไปที่ราคา 69,000 ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของประวัติการนี่คือวิธีที่ตัวชี้วัดทางเทคนิคตอบสนองต่อการทดสอบแนวรับ อย่างไรแล้วเพื่อนก็ศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบพิจารณากับข่าวอื่นๆ แล้วก็คลิปอื่นๆได้เขากล่าวว่าแนวรับทางเทคนิคในอดีตนั้นยังคงอยู่ที่ระดับ 42,000 โดยการทดสอบครั้งปัจจุบันถือเป็นครั้งที่ 3 ที่พยายามจะทะลุแนวรับที่ยังรับไว้ได้กว่า 5 เดือนแล้ว ก็จะบอกว่าข้อมูลนี้ก็เพื่อนๆก็เอาไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาไปพิจารณาศึกษากับข่าวอื่นๆได้ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่แชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้วิเคราะห์เปรียบเทียบกันเท่านั้น แนวรับที่สำคัญอาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ Bitcoin เกิดการกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวของราคาที่คล้ายคลึงกันตามแผนภูมิของ TradingView แนวรับดังกล่าวกำลังถูกทดสอบอีกครั้งหลังจากที่มีการทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 10 มกราคม หลังจากที่ราคา Bitcoin ได้ร่วงลงกว่า 5% เขายังกล่าวว่าสำหรับตัวชี้วัดทางเทคนิคเพิ่มเติมของ RSI ในเดือนกันยานั้นยังบอกเป็นในเมื่อสิ้นสุดการปรับฐานด้วยการสร้างสัญญาณ Divergence กับราคาของ Bitcoin ในกรณีของการปรับฐานปัจจุบันไม่มีสัญญาณดังกล่าวปรากฏขึ้นในกรอบเวลาหนึ่งว่าจะไม่มีสัญญาณ Divergence เป็นตัวชี้ ตลาดก็ยังถือว่ามีการขายมากเกินไปเล็กน้อย โดยพิจารณาจากข้อมูลของ RSI ที่ใกล้เคียงกับระดับ 30 ความผันผวนที่ต่ำของ Bitcoin ยังแสดงให้เห็นว่าตลาดยังไม่ได้ตัดสินใจทิศทางและก็กำลังรอสัญญาณเพิ่มเติมในช่วงที่มีการปรับฐาน ครั้งล่าสุดความผันผวนรายวันของ Bitcoin สูงถึง 5% ในขณะที่ตอนนี้ยังคงต่ำกว่า 2% อย่างไรแล้วข้อมูลนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาไปวิเคราะห์กับเว็บไซต์อื่นหรือว่าคลิปอื่นๆได้ มาดูอีกครั้งหนึ่งเขาว่าผู้เชี่ยวชาญคาดการราคา Bitcoin อาจร่วงแตะที่ 17,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงเหมือนช่วงวิกฤต .com เกเรต สโลเวหัวหน้านักยุทธศาสตร์การตลาดที่ inthemoneystock.com ได้กล่าวว่าความผันผวนของ Bitcoin อย่างต่อเนื่องของมันอาจทำให้ราคานั้นร่วงต่ำกว่า 20,000 ดอลลาร์ได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้นสำหรับระยะยาวมันยังดูเป็นขาขึ้น ก็อย่างไรแล้วเพื่อนๆก็เอาหลายๆข้อมูลหรือว่าเอาข้อมูลจากเว็บไซต์อื่นหรือว่าคลิปอื่นมาเปรียบเทียบแล้วก็มาพิจารณากันได้โดยให้สัมภาษณ์กับ Critical News ว่าราคา BTC นั้นมีโอกาสร่วงแตะที่ 47,000 ดอลลาร์ แต่ยอมรับว่ามูลค่าอาจมีการกลับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 46,000 ดอลลาร์ในระยะใกล้ แต่สถานะจะคงอยู่ได้ไม่นาน เขาเชื่อว่าการปรับฐานของราคานั้นเกิดจากตลาด ทั่วไปที่เริ่มมีความ เกี่ยวข้องกับ Bitcoin มากขึ้น ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปรียบเทียบวิเคราะห์แล้วก็ พิจารณากันเองได้ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่แชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้กับเพื่อนได้พิจารณาหรือว่าได้เปรียบเทียบกันอีกครั้ง โซโลเวระบุว่าการเติบโตของบล็อกเชนอย่างต่อเนื่องนั้นจะส่งผลดีต่อ Bitcoin ในระยะยาว พร้อมเสริมว่า Bitcoin จะดึงดูดสถาบันต่างๆ มากขึ้นควบคู่ไปกับสนับสนุนจากบุคคลเช่น CEO ของ Tesla อย่างเช่นอีลอน มัสก์หรือว่าแจ็ค ดอร์ซี่อย่างไรแล้วเนี่ย ก็ การลงทุนมีความเสี่ยง เพื่อนๆก็จัดการกับพอร์ตหรือว่า เปรียบเทียบพิจารณาหรือว่า ศึกษาข้อมูลต่างๆให้ดีๆ เพราะว่า จะบอกว่า ตลาดของ crypto เคอเรนซีเนี่ยมีความผันผวนที่รุนแรง นอกจากนี้โซโลเวยังเสริมอีกว่าการฟื้นตัวในระยะยาวของ Bitcoin ยังเกี่ยวข้องกับ ภาคส่วนโทเค็นหรือว่า NFT ที่กำลังเติบโต อย่างไรก็ตามเขาเน้นว่า NFT ก็อยู่ในฟองสบู่เช่นกัน แต่จะเติบโตได้ ดีหลังจากที่ฟองสบู่แตกไปแล้ว ก็จะบอกว่า NFT เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มีคนสนใจมากๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็ บูมมากๆเขาบอกว่าในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาโซโลเวได้เน้นย้ำว่าตลาดควรคาดหวังการปรับฐานของ Bitcoin ยังมีนัยสำคัญ โดยก่อนหน้านี้เขาเน้นว่า Bitcoin กำลังมีสถานะที่ไม่ต่างจากช่วงเวลาที่เป็นวิกฤต .com ด้วยการที่ราคาของ Bitcoin นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับ 46,000 ดอลลาร์ ในโซโลเวเชื่อว่า Bitcoin นั้นอาจมีการปรับฐาน เพิ่มในอนาคต Bitcoin ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าเราคิดในแง่มุมนึงก็อาจจะเป็นข่าวดีของหลายๆคนหรือว่าอาจจะเป็นข่าวดีของเราได้ที่เราเนี่ยได้ซื้อของในราคาที่ถูกหรือว่า ได้ซื้อเหรียญต่างๆที่เราชื่นชอบเนี่ยในราคาที่ถูก อย่างไรแล้วเพื่อนก็สามารถที่จะศึกษาหรือว่าวิเคราะห์กับข้อมูลอื่นหรือว่าคลิปอื่นๆได้ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า